เพิ่งประกาศเลยว่าเดี๋ยววันที่ สิบ ตุลาคมนี้เวลา สิบโมงสิบ นาทีนะครับ เรื่องงามยามดีเลข สิบ ก็
เลิกงามยามดี
จะปล่อยเพลงหนึ่งในมาช้าครับ ที่เป็นเพลงของพี่กอล์ฟแล้ว featuring นุนิวกับพี่เทอร์โบ
อ่า
เราด้วยกันสามคน
เอ้ยเอ้ยเพลงนี้ผมร้องเป็นนะร้องเลยไหม
ยังไงนะ ร้องไงคะ
แต่พี่ก๊อฟ
แฮะ
เก็บเก็บตังค์นะ
เราเราไม่ได้นะ
หนึ่งในมาช้าครับ
แค่นี้ได้แค่นี้ครับ
<laughs> มี
เออ
ยัง
มี
ก็คือรอวันที่สิบ
ไม่ปล่อย ใช่ครับ อีกไม่กี่วันแล้ว
ดีมากเพลงนี้เพลงนี้ดีมาก
อื
ผมชอบมาก
ม
ใช้เป็นอีกแนวหนึ่งที่แบบผมแฟนๆ น่าจะไม่เคยได้ยินผมร้องเพลงนี้แบบเพลงแนวนี้ครับ
ใช่ ใช่ใช่
นี่คือพี่ซีนคือเราไปฟังด้วยตลอดเลยเหรอคะคุณรู้อะไรเยอะขนาดนั้นนะคะ
ไม่ไม่เพลงนี้ดีมากผมชอบแล้วก็ได้ฝึกร้องเป็นที่เรียบร้อยฮะอาจจะมีได้ฟังจากผมบ้างสักสถานที่หนึ่งมั้ง
เออ เออ
เราไปเฝ้าเหรอคะ
อุ้ย
เรา
หนึ่งในมาช้าไม่เศร้าหรอกมั้ง
ไม่ไม่ไปเฝ้าหรอ
เขาบอกว่าไปเฝ้า
เอาเอาไม่ได้ไปฮะ
<laughs> ไม่ใช่เศร้า
โอเคโอเค
เนี่ย
เฮียเศร้าเหรอ
โลกละโลกละไม่เศร้าเลยฮะ
แต่ว่าเดี๋ยวแล้วเรื่องซีรีส์